ครั้งแรกของส้ม
เอาไฟลงหน่อย ได้แล้วพี่ปุ๊กมามามา อ้าว หนูก็เข้าใจว่ามันจะฉวาดแล้วก็มันเป็นฟองขึ้นมา
ไม่เป็นไร
ไม่ไหม้ใช่ไหม
ได้อยู่
แต่ว่าไม่ได้
ได้อยู่ไง
อ๋อ
ได้อยู่ก็คือแปลว่าได้นั่นแหละ
เดี๋ยวนะ ให้มันแห้งก่อนให้มันแห้งให้มันเย็นก่อนทุกคน
ตำถั่วนะ อร่อยไหมอ่ะพริกตั้งนานแล้วป้าส้ม
อร่อยกินได้
กินเถอะเนาะกินไปเถอะ ทุกคนกินไปเถอะ อร่อยไหมเราก็กินไปเถอะ
อ๋อเจ็บ
กินช็อกโกแลตก็ได้ส้ม เราไม่ได้กินช็อกโกแลตมานานแล้วนะ
หนูเพิ่งได้กินตอนกลับบ้านหนูอ้วนเพราะช็อกโกแลตด้วยแหละ
คือมันจะดังไปละ
ก็ต้องลงไปตักข้างล่างนี่ มาหนูถ่ายเอง
ฉันอยากกินตำถั่ว เธอมันดังมากเลยเหรอ เธอทำไมมัน ไม่แหลกเลย
มันเป็นพริกแห้งไง
เราต้องหั่นก่อนนะส้มเนาะ
หั่นเหรอ
เออ คือมันชื้นไงมันแบบ มันไม่ได้แบบว่าแห้งสนิทอ่ะเพราะมันอยู่กับ โอ๊ย จะได้กินไหมวันนี้ เราเป็นคนทำกับข้าวได้
เอาเป็นว่าทำแล้วกินได้
ทำได้แต่ว่า
ทำแล้วกินได้
เออทำแล้วกินได้แต่
แต่
ที่บ้านเรียกว่าทำไม่เป็น
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกเนาะพี่เช็ดโต๊ะแล้วใช่ไหม
เช็ดแล้วเช็ดแล้ว ไม่เป็นไรเชื้อโรคมัน เอาประมาณนี้ได้ไหมส้ม
ได้ได้
ถ้าไม่อร่อยเราก็ค่อยตำใหม่เนาะ
อืม อร่อยแหละ
อร่อยแล้ว อ่ะ พี่ล้างมือแล้วนะ
เออไม่เป็นไรหรอก
ช่างมันเถอะเนาะ
อืม
ช่างมันเถอะ <laughs> ช่างทุกอย่าง โอ้ย มันจะแหลกไหม
ใส่อันนี้ด้วยไหม
ไม่น่าจะใช่นะ
อ๋อเหรอ
อุ้ย คิดถึงอะไรวะคิดถึงไอ้ ผักอะไรนะ ผักขะแยงปะ
อ๋อ
เนาะ
อืม ใช่กับตำถั่ว
แค่นี้ก่อนนะส้มเนาะ
อืม
ถ้าไม่พอเราค่อยตำใหม่นะ
ได้
เราเริ่มมะนาว
ใส่มะนาวด้วยเหรอ
ใส่เนาะใส่นิดนึงได้ไหม
ไม่ไม่ไม่หนูไม่รู้
เปรี้ยวไงเหมือนแบบ
อ๋อเอามะนาวลงไปด้วยเลย
อ่ะโอเค
เออนั่นแหละ
แล้วก็ ปลาร้า ประมาณนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวมันเค็ม
อืม แล้วก็อะไรผงชูรส
แล้วก็
ผงชูรสเอาครึ่งซองเลย
เหรอใช่เหรอ
มันอร่อยเพราะผงชูรสนั่นแหละ
ไม่น่าจะใช่นะส้ม
เชื่อส้มสิ
เอ้า
ส้มเรียนมา
เหรอเรียนมาจาก
เรียนมาจาก YouTube
เรียนจาก YouTube
อาหารจะอร่อยอยู่ที่ผงนัว
อื้อหือ
หอมจังลืมอะไรรู้ไหม
ลืมอะไร
ลืมจาน <laughs> ตามมาใส่ตำถั่ว
ได้ได้
แต่หนูไปเอา
เดี๋ยวพี่เอาเอง มันจะชิมดิ
ให้หนูชิมเหรอ
อุ้ยอร่อยแก มันโดนมือพี่เมื่อกี้ ได้ไหม มันอร่อยเพราะอะไรผงชูรสใช่ไหม
เพราะผงชูรส
เราค่อยๆกินเนาะถ้าเราไม่พอเราค่อย ค่อยอะไรนะ
ทำไม
เออเพราะว่าไม่งั้นมันจะไม่อร่อย
อืม ไม่รอหนูจะรีบกลับ
กินกัน น่ากินนะอันนี้ก็น่ากินอันนี้ก็น่ากิน ขอบคุณแม่ แม่ลินทองแล้วป้า
ป้าผ่องศรี
อันนี้จะเป็นถั่วของป้าหมองสีใช่ไหม ไข่เจียวนี่เป็น
ไข่พี่ปุ๊ก
ไข่เจียวส้มแล้วกันส้มเจียว อันนี้อะไรนะหน่อไม้ใคร
ป้า
ป้าของป้าแล้วก็ข้าวต้ม
ข้าวต้มแม่
ของต้มแม่กล้วยอ่ะ
กล้วยแม่
ของเรากล้วยแม่หรือกล้วยพ่อ
กล้วยแม่
กล้วยแม่โอเค
แล้วพ่อไปตัด
ของพี่ปุ๊กอะไรจานแล้วกัน
เราไม่ปุ๊กไข่เจียวไง
<laughs> โอเคโอเคมากินข้าวกันทุกคน ช็อกโกแลตของพี่เอกแล้วก็ของพี่อีท
พี่
พี่เขาไปเที่ยวญี่ปุ่นมา ขอบคุณนะคะ ของหวานวันนี้
ใส่หีบแล้วก็เอาอันนี้เข้าไป
ช็อกโกแลต ญี่ปุ่นนะจ๊ะ